Birthday to you.
โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
Happy birthday to you อย่าเพิ่งเป่านะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
Happy birthday ใหม่ Happy birthday to you.
Birthday
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
happy birthday to you.
อ่ะอย่าเพิ่งเป่านะ อ่ะเร็วเป่าได้
อธิษฐานอธิษฐานยังอธิษฐานยัง
อะไร
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อธิษฐานกินก่อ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 นโอ้ยน่ารัก
กิน กินก่อน
ขอวาด
ไปถ่าย
เลยอ่ะ
รูปขอวาดรูปก่อน
สวยไหมชอบไหมชอบไหมคะ
ชอบสวยไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบอะคะ
โอ้รูปอะไรเนี่ยรูปตั้นดี
ฮะ
รูปตั้นดี
เขินทำไมไม่ต้องเขิน
รูปตั้นน่ารักอ่ะ
เอ๊ะเขินทำไมอะคะ
รูปตั้นน่ารักเลย
ฮะอ่าไม่
ตัด
ขอให้รวย
เอาขอให้ด้วย
อ่ะตัดอันไหนให้ใครเร็ว
ตัดเอง
ตัดตีเราตัดเราตัดเราวัน
มาสิเรามาลุกมา
เอาแม่ตัดแม่ตัดแม่ตัดอ่ะ
เกิดไป
อ่ะมาดูมาดู
ตัดเลย
ไง
เร็ว
ไปให้แม่สอนตัดไง
เอาไหมเนี่ยตัวเนี้ยเทนจิโร่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาพี่อาจเอานะ
เอา
เอาลุกมาดีๆ
ทันจิโร่ดูเว้ย
อ่ะ
เขาก็เก่งนะ
ทันจิโร่
เออ